สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ตาพองยายจีน ตาพองมาหว่านปุ๋ยแตงโมพี่น้อง ว่าแม่นสิตายน้ำ แม่นมันตายแล้ง แฮงใบเหี่ยวเหมิด ฝนเขาก็ตกมื้อคืนนี่ก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่ให้เพิ่นได้กินปุ๋ย เทื่อเพิ่นใหญ่ตื่มกันพี่น้อง ปลูก 2 ไร่นี่ล่ะ สิเหลือพอไร่กว่านี่ล่ะ คือหน่วยใหญ่ของเราแล้วเด้ล่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวยายจีนพาชมหน่วยบักโมยายจีนเด้อ ตายแล้งพุ้นน่ะ ใหญ่แล้ว หน่วยละ 20 30 ก็มี สามหน่วย 100 สี่หน่วย 100 ก็มีล่ะพี่น้องพุ้น งามอยู่พุ้นน่ะ มาใส่ปุ๋ยให้เพิ่น ถืกฝนแล้วก็ทรงเขียวขึ้น มาส่องเบิ่งสองมื้อสามมื้อหว่างหั้น บ่เป็นตาเบิ่งเลย ใบยุบเบิด มันก็ถืกฝน ตาพองก็เลยพามาหว่านปุ๋ยมื้อนี้ กำลังสิหน่วยใหญ่พี่น้องพุ้น ลูคีรีอยู่หน่อยๆ ก็เลย หน่อยๆ ก็สิพอได้กินได้ขายอยู่ติพุ้น หมากก็หลายอยู่ ปูดเอ็ดเป็ดอยู่ สามหน่วย 100 สี่หน่วย 100 สิพอได้ขายเล่นข้างทางอยู่ดอก งามอยู่บักโมตาพอง พุ้นน่ะ ใบปลูกอยู่พุ้น พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่แล้ว เฮียงกันทรงลวงเสียงเลียงพุ้นน่ะ มันก็ได้ 40 มื้อพี่น้อง อีก 20 มื้อพุ้นละ เพิ่นน่ะ เกือบตายแล้ง อีก 20 มื้อก็ได้กินพี่น้องเอ้ย แตงโมสิหวานหรือบ่หวานจั่งจะติดตามตอนต่อไป ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ช่องแตงไทยพาม่วน ช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนตาพองเด้อค่ะเด้อ